เน็ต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  เจ็บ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 อืมตกงู ออกไป เดินดี
ครับ
น้ำขั้น
ฮะ
มีเกาเหลาด้วย
ก๋วยจับน้ำอะไรนะ
น้ำ ขั้น
สะกดสิ ฮะ จะกินก๋วยจับน้ำอะไร
เกาเหลาคืออะไรอ่ะ
ลองสั่งมากินไหมล่ะ
เอามัน
รวมทุกอย่าง ครับอ่ะ
ไม่ครับ
โดนแชทเอ็นรอบเสร็จแล้ว
อ่ะเขาเริ่มก่อนหนูตีได้รอบเดียวนะ
ไม่ดี
ไม่
พอโดนแชทเอ็นรอรอบนี้
ไม่
แม่
คอดิ คอเนี่ย คอไม่ได้คอคอกลายเป็นสวย เมื่อกี้เหลือกาไหม จบไหม
รวมกันตี
ไม่ได้เหลือเก้าจบไหม ไม่ได้เหลือเก้าจบไหม
ให้ขัดดูหน่อยด้วย
ทำลาย เนี่ย
ยาย
ทำลายคน
ทำลายตอนไหน
วิ่ง หนึ่งหน้าเพิ่มเกณฑ์หนึ่งเพิ่มเกณฑ์
เดะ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  เดะเดะ จบเทิร์น ต่อ พี่จะให้ตัวไหนพอชนะได้
แม่ แล้วแต่แล้วแต่
เอาพี่
อะไร
แม่เดี๋ยวแม่ตักออกให้
เดี๋ยวจะเอ็ดดอก
อ่านี่ซิตี้ อันเมื่อกี้ อันนี้อันนี้ไว้หลังตอนจบเทอม
เซ็ต ดืด ตึม
ไม่เมื่อกี้ นี่
นี่สองที่
ดิ้งเหรอ ไม่ตีธรรมดาหรอมีจัง
ตีธรรมดา
เหลือแปด
ตีธรรมดา
เหลือเจ็ด ไฟนอลเฟสนะ เนี่ยไฟนอลเฟสนะ
น่ะ
อ่า
มันช่วยอะไร
ก็ถ้าพอตี ส่งตัวเนี้ยครบห้ารอบอะก็คือก็จะทำให้ปีเหลือหนึ่ง ถูกไหม
ก็พี่จะฆ่าของตัวนี้
ไม่เขาก็พอไม่ได้จะเสียไหม
เย้ จื
โอเคตาพีพอ
ด
ชาร์จแอน พอมีโลกไหมบนมือ บนมือพอมีโลก
มี
ครับอาหายไปไหนพอ
พอไม่มี อืม ทำไมอ่ะโอเคอะไรจุ จบเกิน ว่าอะไรนะจะขึ้น ไม่โดนชะโดมอ๋อโดนชะโดมแล้วนี่
นี่
กี่ดิ
ดีหนึ่งขี
เหลือหก
ดีหนึ่งขี
โส ห้า
ตีหนึ่งขี
สาม โสสามใบอ่ะ จบไหม
จบ ตีหนึ่งสองสี่ เก้าเหรอ
ห้าพัน เฮ้ยหกพัน
ไม่ นี่หนึ่งพันเอง เนี่ยดูจากสีฟ้าดิมีแค่สามพันเนี่ย
โอเค ตี
เนี่ย หนึ่งขี เหลือเหลือเก้า
ชาร์จเกตหนึ่ง
หนึ่งขี ขี สี่สามขี
หนึ่งใช่ไหม ไฟนอลเฟส
ไม่มีค่าตัวพอ ไม่มี ไม่ให้มัน เนี่ย เปียไหนมันถูกกว่า
นี่ถูกกว่าถ้าพอเล่นเป็น
ดืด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 
ไปจ้า
ปะ
ใครอะ